เปล่าแล้วแต่ไม่เป็นไรนะปล่อยผ่านไปได้นะเข้ามา ดูแบบนี้เลย big win ไปก่อนนะ554 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะเพื่อ
มาครับทุกคนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมช่องไอ้ยักษ์ ช่องไอ้ยักษ์นั่นเองนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ค่าย AMB นะทุกคนคือเกม Rich Rich Water เป็นเกมสงกรานต์นั่นเองนะทุกคนนะ น่าเล่นซะเหลือเกินนะผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะบอกตรงนะมีคนบอกมาแล้วพี่เกมนี้น่าจะแจกนะผมมาเล่นให้ดูว่าแจกจริงหรือเปล่าเกมสงกรานต์นั่นเองนะ มาดูที่อัตราการจ่ายนะครับ bet สูงสุดนี่อยู่ที่ประมาณ 2,000 น้อยสุดนี่น่าจะประมาณ1 บาทหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมใช่นะครับผมมาดูที่อัตราการจ่ายก่อนเลย อัตราการจ่ายนี่วายเป็นรูปนี้ scatter จะเป็นตุกๆนะครับผมจ่ายเยอะสุดน่าเป็นปืนฉีดน้ำแล้วก็พวงมาลัยแล้วก็ดินสอพองลงมาก็น่าจะเป็นแว่นนะแล้วก็รองมาตามลำดับนะทุกคน free spin นี่ต้องเข้า5ตัวนะมีการซื้อ free spin ด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะ เหมือนเดิมอย่างที่เคยเล่นกับทุน 3,000 บาทนะทุกคนผมบอกไว้ก่อนเงินทุกบาททุกตังค์เป็นเงินจริงที่ผมเล่นจริงนะ มา bet 20ไปก่อนเลยแล้วกันทุนน้อยนะวันนี้20แล้ว30หมุนไป อุ้ย มาถึงก็ scatter เข้าเลยอ่ะน้องๆคิดว่าไงอ่ะครับไป ลุย ลุยดิไปดิ ไม่ไปนะ น่าจะมีอีก4 5 3 2หรือเปล่า10หมุนนะเมื่อกี้หายไปไหน2หมุนไม่รู้นะผมว่าน่าจะเป็นการค้างหรือกระตุกนั่นเองแต่ไม่เป็นไร เราเล่นไปเรื่อยๆนะเพราะเราไม่รีบนะทุนเราน้อยไป20พอนะทุกคน อาจจะเป็นที่เน็ตผมกระตุกหรือเปล่าแล้วแต่ไม่เป็นไรนะปล่อยผ่านไปได้นะเข้ามา ดูแบบนี้เลย big win ไปก่อนนะ554 บาทนะทุกคน mega win ไปเลย700 บาท800มาดิ867 บาทนะแม่เปิดแรกมาก็สวยแล้วนะทุกคนว่าไง ไปแบบเทอร์โบ ไปแบบเทอร์โบ bet 20ไปแบบเทอร์โบ bet 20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 มาดิ มาดิเข้าอีกเปล่าเข้าอีกว่าล่ะเข้าอีกว่าล่ะ scatter เข้าอีกไหมล่ะ bet 30แล้วซื้อไปเลยดีกว่า ไม่เอาอะไรมากซื้อไปก่อนนะ ซื้อไปเลยมันซื้อได้นะครับเราซื้อไปเลยเมื่อกี้ผมว่า scatter เข้าน่าจะ มันดีอ่ะผมว่ามันน่าจะดีแล้วก็ไปต่อเลยดีกว่าปะ ฮึบฮึบฮึบแว่นแถว3ไม่เข้านะเมื่อกี้เฮ้ย scatter ฟรีในฟรีหรือเปล่าแบบนี้ โอ้โหเลยไม่แถว4แล้วไม่เข้าเมื่อกี้ฟรีในฟรีถ้าเข้ามานี่หล่อมๆเลย ชึบเฮ้ยจ่ายหน่อยเว้ยเฮ้ยน้อง น้องจ่ายพี่หน่อยเว้ยฮัลโหล จ่ายพี่หน่อย จ่ายพี่หน่อย โอ้โหไม่จ่าย ไม่จ่ายจริงๆเลย1,500นะเว้ย1,500นะเว้ย1,500นะเว้ยฮัลโหล แปลกๆละ แปลกๆละ ซื้อ1,500ได้242 บาทนะอย่าไปซื้อดีกว่า แบบนี้ มาที่ bet 20ของเราต่อดีกว่า ไป สงสัยเขาชอบ bet น้อยนะผู้หญิงนี้ ชอบให้พี่ให้20พอหรอ20จะพอแล้วน้อง ไม่คิดจะแจกให้พี่บ้างหรอน้อง พี่ถามไปสิ มาดิอุ้ยขาดแถว3เมื่อกี้เสียดายจัง มาอีกมาอีกไหมล่ะมาอีกไหมล่ะเฮ้ย แปลกๆเฮ้ยแถวซี่โอ้โหหมายก็ไม่เข้า เฮ้ยแย่จัง bet 30ไปสัก20ไป bet 30สัก20หมุนไปมาดิเข้าหน่อย เข้าหน่อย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 แตะเอ้ยเอ้ยน้อง น้องเสื้อแดงอะครับ น้องเสื้อแดงอะครับน้อง แม่เมื่อกี้เราซื้อเร็วไปนะถ้าเราไม่ซื้อเร็วไป เสียดายนะทุกคนไปที่ bet 20ต่อดีกว่า โอ้ยหัวร้อน เกิดอาการร้อนนิดนึง แม่บรรยากาศก็ค่อนข้างเย็นนะแต่ทำไมถึงร้อนที่หัวเล่นที่มือแต่ร้อนที่หัวนะผมก็งงเหมือนกันนะ อะไรวะเนี่ย ทุน 3,000นะทุกคนหมุนไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะ โอ้โห โอ้โหไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยนะฮะ น้องหนูจ้า เข้าให้พี่หน่อยนะน้อง นอนนอนหน้านอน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 หน้ามาดิมาอีกดิ มาอีกดิหมุนนานแบบนี้มาไหมไม่มาฮึบ มาดิ หมุนนานแบบนี้มาไหมมาไหมเอ้ยไม่มาอีกแล้วอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ยเข้า scatter เฉยแล้วน้อง มา ติลา กลับมาเข้าสู่เกมอีกทีนะทุกคน มาเดไม่เป็นไร เน็ตผมมาช้านะผมไม่มีเงินจ่ายค่าเน็ตเลยนะผมว่ามันน่าจะกระตุกนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปเพิ่มเน็ตใหม่แล้วกันถ้าผมได้รอบนี้นะ แม่ เมื่อก่อนมานะมีบ้านมีรถนะตอนนี้บ้านกับรถหายไปแล้วเหลือแต่เสื้อกับหมอนนะทุกคน โอ้โห ของจริงปะล่ะ bet 20ไป bet 20ไป มา20ยาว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 ไหมล่ะมึง หมุนหน้าแบบนี้เข้า scatter หรือเปล่าไม่เข้านะ มาดิเวน200ก็ดีนะ200ก็ยังดีนะถ้า bet เยอะนี่ ได้เล่นเลยนะเมื่อกี้ แม่ bet น้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร มีแค่นี้ก็เล่นแค่นี้นะทุกคนอย่าไปเล่นเยอะนะ แม่เสียดาย จาก 3,000 เหลือ 1,500 นะแล้วโดนซื้อ free spin ไปนะ เสียดายจังเลยนะทุกคนเมื่อกี้ไม่น่ารีบซื้อเลยแต่ไม่เป็นไร มาเด มาเดมาเดมาเด แปลกๆละ เข้าดิเฮ้ย200ก็ยังดีปะไอ้ยาแถวซี่ไม่เข้าโอ้โหเสียดาย เสียดายจัดนะทุกคนแย่จัง มาดิละ มาทีละ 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 มาทีละเฮ้ย แถวสองไม่เข้านะ scatter เกิดอะไรขึ้นนะวันนี้ วันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่เข้าอีกแล้ว ไม่เข้าอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ แปลกแปลก แปลกแปลกละเฮ้ย เล่นกันถึงตายเลยเหรอ ถามก่อน เล่นกันถึงตายเลยเหรอฮือ โอ้โหไม่แจกเลยนะเกมนี้โคตรเซ็ง แม่ เซ็งจัด เซ็งจริง กูเบ็ดร้อยมาอย่างนี้ ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 300สุดท้ายสล็อตอะเขาวัดกันที่3หมุนนะทุกคนผมบอกไว้ก่อน หมุนที่1แถว3หมุนที่2โอ้ยได้มา300หมุนที่3ได้มา40หมุนที่4โอ้โห scatter เข้าไหมเล่า2หมุนสุดท้าย1 2ยังให้อีก2หมุนว่าไง เล่นกับความรู้สึกนะ1 2มาที่80แล้วกัน1กูว่าแล้ว ไม่เป็นไร นะทุกคนมีได้มีเสียเป็นธรรมดานะเล่นอย่างมีสตินะอย่าหัวร้อนแบบผมนะแบบว่าเล่นที่มือร้อนที่หัวนะทุกคน ก็ ขอไปก่อนนะทุกคนวันนี้เรา ไม่ได้อะไรเลยนะ ขี้เหนียวของคนไทยนะเกมคนไทยขี้เหนียวจ้าดไม่ไหว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพีวิดีโอนี้เนี่ยจะทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะทุกคน ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะ ต้องมีสตินะทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย